สวัสดีครับ พบกับช่องเซลเอกอีซูซุโปรดีนะครับ วันนี้มานำเสนอรถ Active นะครับ แต่งแนว PHANTOM เลยทีเดียว คันนี้ดูหล่อไม่ไหวแล้ว นี่ล้อแม็กขอบ 20 กระจกมองข้างพับไฟฟ้าด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง บอกเลยว่าคันนี้โปรดีมากๆเลยครับ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 79,000 บาท ได้แบบนี้เลย มีของแถมเต็มๆ แบบนี้และแต่งแน่น ๆ แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเซลล์เอกพาไปดูกันว่ามีอะไรให้บ้าง และแต่งแบบไหนบ้าง ไปชมกันเลย ไป คันนี้รถเดิมเป็นรถ Active นะครับ สีขาวมุก เซลล์เอกได้ทำการใส่ไฟตัดหมอกให้แบบนี้เป็น LED เหมือนของตัวท็อปเลย และใส่ล้อของรุ่น PHANTOM แม็กขอบ 20 สีดำ ลายนี้เลยครับ ออกมาแล้วเหมือน PHANTOM เลย และกระจกมองข้างเซลล์เอกก็จัดให้เหมือนกัน เป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้า ของตัวท็อป Ultimate ติดฟิล์มดำกันสาดแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเซลล์เอกพาชมภายในกันนะครับ มาดูภายในกันนะครับ ภายในคันนี้ทำเบาะหนังเป็นสีน้ำตาลลาเต้ เหมือนตัว Ultimate สวยงามมาก ๆ เลย คันนี้ใส่ฟังก์ชันกระจกพับไฟฟ้าของตัว Ultimate ด้วยนะครับ พร้อมกับลาย Piano Black แบบนี้เลย แผงข้างเซลล์เอกก็ทำให้แบบนี้เช่นกันครับ เหมือนตัว Ultimate ทั้งหมดเลย แต่อยู่ในรถ Active ล้อคันนี้เป็นขอบ 20 ของ PHANTOM ภายนอกดูสวยงามมาก ๆ เลย